สวัสดี FC อีกรอบเรียบร้อยครับ งานนี้อีแจ๋วเก็บฉาก ตกนะครับ น้ำ FC เอ้ย ตกแบบนี้จะหยุดป่านไหนก็ไม่รู้ครับ FC นะฮะ ลมก็แรง เรียบร้อย ปิดร้านนอนได้ ตกแบบนี้ สนิทชิดเชียน้ำไหลไปนู่น นี่ครับ ถ้าตกเย็นๆเนี่ยโอ้ลูกค้าไม่มีโทรมาแน่ FC เอ้ย ต้องทำใจราคาขายทั้งกินเจทั้งฝนตก เนี่ยครับ เสด็จสะเดาเรียบร้อย โอ้ ลมก็แรง ลมแรงมาก พัดของกระจุยกระจายหมด เนี่ยครับ ยังมืดอยู่นะครับเนี่ย นี่ซาลงแล้วนี่น้ำไหลมานี่โจกนู่น เนี่ยครับ ท้องฟ้ายังมืดอยู่แล้วครับ มีก๊อกสองอีกแน่นอนอุ้ยฟ้าแลบ โอ้ แย่ตกมาแบบนี้ มันน่าอะไรเข้าปลายฝนต้นหนาวเหรอทิ้งช่วง พายุอะไรมันเข้ามา FC เอ๋ย ลมแรงเลยครับ นู่นยังมืดอยู่เลยครับเนี่ย เนี่ยเอากองดินกองทรายเอาไว้นี่ จะ เนี่ยมาโถมตรงเนี้ยน้ำไหลไปนู่น ยังไม่ หาตังค์ซื้อปูนซื้ออะไรไม่ได้ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับให้ FC ดู ว่าเรียบร้อย สวัสดีครับ